มีอะไร
ผมเซ็นเสร็จแล้วครับ เท่านี้ผมก็เป็นของคุณแล้ว ผมอยากคุยเรื่องข้อตกลง
มันน้อยไปเหรอ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องเงิน ถ้าคนเรียนน้อยอย่างผมเข้าใจไม่ผิด ระหว่างเราสองคนจะมีแค่ข้อตกลง ไม่มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
นายพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ดีแหละ นายจะไปพูดแบบนั้นทำไมอ่ะ ฉันบอกนายแล้วใช่ปะว่าฉันไม่เชื่อเรื่องความรัก ไม่สนใจ ไม่ศรัทธา ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงอ่ะ นายจะไปบอกทำนองให้ฉันรักนาย นายรักฉันทำไมอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ เรื่องระหว่างเราอ่ะ มันไม่มีอะไรไปมากกว่าเซ็กหรอก ฉันคือ
ใช่ครับ ผมรู้ รู้ว่าคุณไม่เชื่อเรื่องความรัก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่เชื่อนี่ครับ คุณจะกำหนดอะไรก็ได้ จะจ่ายผมเท่าไหร่ก็ได้ จะให้ผมทำอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่คุณกำหนดในกระดาษไม่ได้ และเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ ก่อนเราจะเริ่มความสัมพันธ์แบบใหม่นี้คุณห้ามไม่ให้ผมรักคุณไม่ได้
แต่ฉันไม่มีทางรักนาย
ครับ ผมรู้ แต่คุณก็ห้ามผมไม่ได้เหมือนกันอ๋อมันเป็นเรื่องที่ผมต้องเตือนคุณ ก่อนผมจะเริ่มทำอะไรแบบจริงจัง คงจะจูบได้นะครับ ในสัญญาไม่ได้ห้ามเอาไว้
แต่ห้ามทำสิ่งที่ฉันไม่ชอบ
แล้วชอบไหมล่ะครับ <laughs> อยากใช้งานเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ จะทำให้เต็มที่เลยครับ ว่างๆเนี่ย เก็บเรื่องที่ผมพูดไปคิดดูนะครับ
ไม่เอา